สวัสดีค่ะ วันนี้ Northland CM จะพาเพื่อนๆมาพบกับบ้านเดี่ยวนะคะ โซนสารภีสไตล์มินิมอลนะคะ บ้านหลังนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวเล็กๆนะคะ first jobber เริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนี่ย บ้านหลังนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ลองไปดูด้านในกันเลยค่ะ บ้านใหม่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ โซนสารภี
บ้านเปล่าราคาเริ่มต้นเพียง 2.49 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ
ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บนที่ดิน 69 ตารางวา ที่ตั้งของบ้านเดินทางสะดวกใกล้เมืองเชียงใหม่ ใกล้สนามบินเชียงใหม่ โรงเรียนนานาชาติ ABS Unity และใกล้สวนราชพฤกษ์พืชสวนโลกค่ะ ในส่วนแรกนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2-3 คันเลยนะคะ แล้วในบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าข้างบ้านนะคะ ที่มีอาณาบริเวณที่กว้างขวางนะคะ ทั้งสองข้างทางเลย และโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็ทำหลังคากันฝนกันลมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องต่อเติมให้ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ พอเข้ามาถึงในส่วนแรกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนอเนกประสงค์นะคะ เหมาะกับการทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยแสงไฟอย่างเหมาะสมนะคะทำให้แสงเนี่ยสวยมากๆนะคะ จุดเด่นอีกข้อนึงของในโซนนี้นะคะ ก็คือการที่มีเพดานที่สูงนะคะทำให้อากาศเนี่ยมีความปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยดูกว้างขึ้นมากๆเลยค่ะ ในตัวบ้านนะคะก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ห้องแรกกันเลย ห้องนี้นะคะก็เป็นในส่วนของห้องแรกนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าน้องๆก็ได้สามารถทำให้เป็นห้องนอนห้องรับแขกได้นะคะ หรือใครอยากประยุกต์ใช้นะคะ ให้ห้องนี้กลายเป็นห้องทำงานก็ยังสามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะสามารถมองออกไปแล้วก็เห็นเป็นวิวสวนบ้านเราได้ด้วยค่ะ ค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ 2 ของบ้านเรานะคะ ตรงนี้ก็สามารถจัดเป็นห้องนอนได้นะคะ ตรงนี้มีหน้าต่าง 1 บานนะคะ ให้แสงสาดส่องเข้ามา และก็ยังคงความเป็นส่วนตัวได้อีกด้วยค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องที่ 3 ของบ้านค่ะ ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวอีก 1 ห้องด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวของเราเนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็พื้นที่สำหรับเตรียมอาหาร รวมถึงซิงค์น้ำไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดลงไปประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องซักล้างค่ะ ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าเราสามารถแบ่งสัดส่วนการใช้งานเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลโซนสารภีหลังนี้นะคะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงหลังละ 2.69 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 69 ตารางวาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้จากทางที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ